ติดเครื่องไว้แล้ว อ้าว ลองยกมือดู ช่างบอกลองขยับได้ครับ ขยับเบาๆ ช่างยังไม่ได้มาตั้งนะครับนี่ บ้า นิ่งกิ๊ก <laughs> ได้ขยับแล้วครับในรอบ 2-3 อาทิตย์ โอ้ ได้อยู่ ยืดอาร์มมึง ยืดอาร์ม อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ รอบเดินเบา ไม่ได้หัก control สุดด้วย
หมุนกันเลย เฮ้ย หมุนกันนะ
หมุนหมุน <laughs> มันแนวเห็นจังไหนว่ามันเอานี่ปิดไว้
ฟิล์ม
<laughs> ติดฟิล์มติดฟิล์ม ไปไหนฟิล์มมืดดีวะ <laughs>
มันตายมันก็จอดมันไหล
อู้แบบไว้มึงมือลงแบบไว้ ขยับบุงกี้มึง บุงกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยำดันแห้งยำดันแห้งยำมันกึก
ไอ้ยะเร่งเครื่องหนีแรงเลยนี่ โอ้บ่มีจระบีเลย
ว่าจะจักมือเครื่องเดือน
2 อาทิตย์กว่าเนาะ เดี๋ยวไปขยับมึงกันนะไปฟังเสียงปั๊มมึงกันนะ เอาขยับเลย ปั๊มบ่ฮอดคือเก่าเนาะ
เออมันพอได้ คือฮอดมันเกียดแห้งนะ
พูดเสียงนิ่งอยู่เนาะ ซ้ำตอนเขาเร่งเครื่องจำแต่ก่อนเลย มันคืออาร์มยังนะ
เพราะว่านี่บ่แต่มีเงินนี่พาปั๊มตัวนั้นไปโลดแม่นว่าเช็คไปเลยนะ เราประกอบไปมันก็สิบ่หมดหลายดอก
เช็คไปขายเลย <laughs> คือเจ้าเช็คไปขาย <laughs> ได้ราคาอยู่ดิ
โอ้ยปั๊มเราไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
มีแต่เสียงเครื่องครับไม่มีเสียงปั๊มเลย ตอนนี้ขยับอยู่นะครับนี่ บ่ได้มันต้องเร่ง
ได้อยู่ดอกว่าเรียกอะไรมั้ง
เดี๋ยวมันสีดับเด้ ถ้าบ่เร่ง
ไม่อยากพูด
ใช้ได้ครับ เทสในระดับหนึ่งถือว่าผ่าน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบุ้งกีไม่ตก <laughs> เป็นไงล่ะบุ้งกีไม่ตก
ว่าน้ำมันสิเล่นเขาก็บอกเบิดหามึง
ถือว่าดีกว่าเก่าอยู่นี่ ตามเสียง
มึงหันว่ามึงกี้บ่ได้เด้มึงหันมึงขอมึงหันบ่ได้เด้
เป็นหยัง
กัก
ย่ำโยกวะ
บ่ฮุบออกฮุบเข้ามึงกี้น่ะ นี่มันสิได้อยู่ซ้ำนี่มึงหัน
น้ำมันเขาก็แลนเนาะ
โอ้ยมันก็แล่นแต่ที่แรกนั่นล่ะ
โอ้ข้างไปโดนเลยได้เปิดทิมไว้ก็บ่ติงคิงเลยแต่ที่แรกนี่มันอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
ตะกี้มันยังหยุดปึ๊กปักได้ตะกี้มันบอกมันหยุดปึ๊กมันเป็นบาทนะเมื่อกี้เขาจะหยุดปักลงไป
บ่เข้า
เครื่องมันยังบ่ได้เร่งน้ำแหละ
เออ
โอ้เหยียบมันเขาเจ้า
เร่งรอบเดินเครื่องเว้ย
ฮะ
เร่งรอบปกติมัน
รอบเดินเบาไง แบบรอบสตาร์ทธรรมดาตอนนี้
เอาขอโทษเล่าก่อน
ยังบ่ได้เร่งเลย
เอาโถจะเฝ้าติงหรอกเพราะว่า
เรื่องจริงมันสิรักโคตร
เดี๋ยวเราว่า
เออครับ
ขยับรถนะ
อืม
ขยับแต่แขนเอาไปรถ
เอาโอเคครับ ลองเท่านี้ก่อน ถือว่าใช้ได้ครับ ตามเสียง เสียงตามสายที่ได้ยิน <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
นั่นๆๆว่าเขาเห็นว่านั่น
สวัสดีครับ
นั่นว่าเขาเตียว